สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ V Five M นะครับอันนี้อ่านว่าอะไร โบแล้วหนึ่ง <laughs> มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ไงโบแล้วหนึ่ง
โอเค วันนี้เราอยู่คนเดิมครับ แต่เราย้ายประเทศมานะครับ เป็นประเทศไฮเปอร์นะครับ เพราะว่าผมจะมาเหินนะครับเฮ้ย เฮ้ย คุณนี่ตีบรถราคา นี่ราคารู้ไหมเท่าไหร่ นี่พันหนึ่งเลยนะ นี่เริ่มว่าผมนะโอเค
เฮ้ย
วันนี้ผมผมจะพาไปทุกคนไปเหินนะครับ มันมีเหินกี่ที่บอกมา
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งแล้วเหรอ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยที่ โอเค จบไป ทีนี้ไม่ต้องอะไรครับ สาระไม่มี ยอก คือวันนี้ที่เหินที่จะมีนะ หลักๆนะ กระเบื้องแค่แตก ที่พาไป อันนี้คือที่ผมใช้นะ คือ อาร์ สามสี่ นะครับ ทุกคน เราจะพาไปเหินที่ไฮเวย์ก่อนนะครับ ไฮเวย์ ไฮเวย์บนนะ แล้วมันแรง พร้อมนะทุกคน เหินนี้นะ เป็นเหินที่ศึกวัดใจนะ คือรถรถอ่อนๆทำไม่ได้หรอกคันนี้ อาร์ สามสี่ ทำได้แน่นอนครับผม สองร้อยกว่า โอ้โห หลุดโลกจริงๆ <laughs> หลุดโลกจริงๆ ตายแล้ว
อือหือ
เรียบร้อย
พัง
เฮ้ย ลงทิ่มเลย
แดง
แดงใช่ไหม เรา เรามี เรามีทางแก้ครับ สตาร์เขาเป็นช่างอยู่แล้ว เราก็ใช้ช่างให้เป็นประโยชน์ <laughs> ตอนนี้เราถึงเหินใหญ่นะคะทุกคน มา สาม สอง หนึ่ง ไป แรงแล้ว แรงแล้ว
เลย <coughs> อุ้ยลืมลืมรัดเข็มขัดเดี๋ยวตาย
เฮ้ยจังเฮ้ย เราก็ลืม เราก็ลืม แต่ไม่เป็นไรครับผม เหินนะ โอ้
ลูกครับลูก
โอ้ my god my god เอาออกไง
โอ้ย
ออกไงทีเนี้ย เอาเฮ้ย รถขาวอยู่ รถขาวอยู่
ได้ออกได้เอาออกไม่ได้
สวยแล้วครับ
เอาด้านนู้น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 
เอ้ยไม่ไม่ก็ดูด้านนี้ก่อน
นี่ไปได้อยู่มั้งไปไม่ได้
<laughs> ไปไม่ได้ สวยแล้วไง เอ้ยแต่แต่ดีรถรถยังขาวอยู่
พัง
รถยังขาวยังไม่แดง ยังไม่แดง
ยังยังยัง
เอา basic นะ basic นะ basic นะ ตรงนี้นะ
ไปสิ
ไปสามสองหนึ่งไป
ตรงนี้อ่ะไปสิแล้วธรรมดาขึ้นกันไม่ได้หรอกขึ้นไปเอ้าเอ้าเอ้าช่างตายช่างตาย
ช่าง ช่างไม่ได้เข็มขัด ช่าง
ช่างลืมอ่ะ
ช่างไม่ได้เข็มขัดเฉย ช่างไม่ได้เข็มขัดเฉย ช่างนี่ ช่างเพิ่งกดเกิดนะครับ มา เราไปใหม่ก็ได้ เมื่อกี้มันติดต้นไม้ทุกคน
ชัวร์
คือแบบ feel มันหายเลยอะ โอ้โหพยาเหินอะ feel มันหายเลยทุกคน เข้าใจไหม แบบ เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยผมแบบไม่ต้องเสาไฟอ่ะ เนี่ยชนให้หมดเลยเสาไฟเนี่ย ชนให้หมดเลยเสาไฟเนี่ย โอ้โห รำคาญเหลือเกินเสาไฟ เสาไฟหรือช่างขับไม่ดีครับเนี่ย
ช่างอะไรล่ะ
เฮ้ยไม่เราเรา
ช่างนอนตายเนี่ย
เออมาพร้อมไปเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยสวยเฮ้ย
Let's go
สวย ทุกเอ้า ตะ ตะ รถตาย
ช่างเกิดช่างก็ตาย
ส ตางจะเกิดทำไม โอเคเจอแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ไงตรงนี้ เฮ้ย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 
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำใจเย็นนะ
น้ำน้ำใจเย็นน้ำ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 เรียบร้อยน้ำจมเฮ้ยน้ำได้อยู่น้ำเอาน้ำขึ้นไม่ได้
น้ำ
น้ำพังอะดิรออะไรอะ
เรียบร้อยครับ
เอ้า ไปครับผมโอ้ยจมน้ำโอ้
เอาออกไม่ได้
โอ้
เฮ้ยน้ำจะหมดจะหมดน้ำจะหมดเฮ้ยน้ำจะหมดรู้แล้วโอเคสวยเกิดทันโอเค
กดบีกดบี
เรียบร้อยครับทุกคน
โอ้
<laughs> หาเรื่อง โอเคปะ
ไป
อย่างน้อยเรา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 ก็ไม่มีอะไรให้เกิดแล้วเดี๋ยวเงินติดลบก็ไม่เป็นไร มาทุกคน ไปกัน stang ขึ้นมา
คืนสุดท้าย
ไปเถอะสุดท้าย
แต่ยังไม่ท้ายสุด
ใช่ค่ะเอ้ยสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพร้อม
เนี่ยปูไปเลย
เฮ้ยทำใจก่อนแล้วทำใจก่อนทำใจก่อน สาม สองหนึ่งไป
ไป
ไปแล้วทุกคนไปแล้วจังหวะนี้นะครับจะเอายังไง
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
ยังไง ไปแล้วทุกคน
ไอ้ยี่ตกน้ำเนี่ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกครับไม่ตกแต่เราก็
โอ้ยโอ้ยโอ้คน
จะ
คนตาย
คว่ำ ฮะ อ้าวไหนไหนคนไหนคนไหน
ไม่ไม่ไม่มีใครตาย
อ๋อหุ้ยขาวอยู่
ตายอยู่ครับ
อย่างโหดอะนะทุกคนอยู่แล้วบอกแล้ว โอเคคลิปนี้นะครับก็ได้ เฮ้ยทุกคนผมมีอีกที่หนึ่ง ที่แบบว่าเหินสามารถแบบว่าแบบมันจะเป็นเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ เจ๊ โอ้โหอย่างแรง
ฮิว
เฮ้ยโดนต้นไม้
โอ้โหเอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแดงแดง
แดงนะครับแดงนะครับ แดงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยซ่อมเราจะเอาให้แดงให้แบบที่สุดเลยครับแมวมากวน โอเค
แล้วผมก็จะไม่ซ่อม
เฮ้ยใส่บินมาได้สามบาทใส่บินมาสามบาท
เจ็ดเจ็ดบาทครับเอ้ย
โอเค
เจ็ดร้อย
เอ้ยใจเย็นเจ็ดบาทพอ โอเค อ่ะทุกคน นั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูความเร็วสูงสุดของรถคันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นคือเราต้องซ่อมก่อนนะ แต่ ประเด็นคือเราต้องไปไฮเวย์นะ ไฮเวย์ก่อน ไฮเวย์ตรงจุดสีแดงกัน
ไฮเวย์ไฮเวย์มันที่ไหน
ไม่รู้จักไฮเวย์อ่ะ ไฮเวย์ก็คือถนนแบบ เออ จ้างเถอะ แล้วขับแบบเรียบๆนุ่มๆนะครับ ไม่นุ่มแล้ว เมื่อกี้ไม่นุ่มแล้ว <laughs> กิ้งมาเลยอ่ะ
ชนปั๊มแล้วล่ะ
เออ
ชนปั๊มไป
ใจเย็น อย่างงี้ก็เกิน
ปั๊มมันไม่ระเบิด
อ่ะ นั่นเดี๋ยวเราลองให้ให้ stang เขาซ่อมก่อนนะ
สามล้านนะครับผม
ใส่บินไปเจ็ดบาทนะ อ่ะใส่
อันนี้แพงแพงเกิน
ใส่บินไปก่อนใส่ ใส่บินไปก่อนนะ ใส่ ใส่บินไปก่อน ใส่บินไปก่อน เจ็ดบาท เอาจริงๆทุกคน ประเทศนี้มันไม่มีเจ็ดบาทนะครับ เรา <laughs> หลอกๆนะทุกคน
นะครับผม
มันไม่เจ็ดบาทนะทุกคน อย่าลืม ถ้าใครเข้ามาเล่นประเทศนี้ ถ้าใครอยากเข้ามาเจอผมนะคะ เข้ามาประเทศ Hyper City ได้นะครับ
ไม่ต้องเข้ามา
อ่ะ มันต้อง <laughs> โอเค ซ่อมรถ
รู้สึกคนมันจะน้อยลง
ใช่ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ประเทศเขาขาดแคลนมากนะคะทุกคน
ขาดแคลนเงินอ่ะ
เข้ามาหน่อยสิบเก้าคน เฮ้ย แต่หนุกจริงทุกคน หนุก หนุกอยู่ แป๊บ
จ่ายยังครับเจ็ดบาท
เราก็รอ รอเขา <laughs> จ่ายด้วย เฮ้ยช่างต้องลง
ต้องจ่ายครับเจ็ดบาท
ช่างลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอช่าง
ใช่ใช่ แล้วอะไรเนี่ยมันมาตีหน้านะโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้โห
หลุดเลยป่ะ หลุดเลยป่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันบั๊กเอาครับ
เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนมันสวยนะ แต่เดี๋ยวนะทุกคนดูดีๆนะปะไอไฟท้ายมันสวยแล้วก็ไอตรงโครงหน้ามันสวยอยู่ ได้ปะ
ได้อะ
อ่ะมา เอาทำไมรถดับอ่ะ
อ๋อ อ๋อไปละ
เฮ้ย ใจเย็น เอา
เดินกลับไง
อ่ะ ลงมา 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 มา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพาเขาไป ลองประลองความเร็วทั้งหมดก่อน ว่าความเร็วมันเท่าไหร่ทั้งหมด
แป๊บนึง สิบสิบเอ้าแล้วหน้าแล้วหน้าเป็นอะไรอีกเนี่ย
อะไรอะ
ข้างหน้าเนี่ย
เออ มันชอบแบบ มันชอบบั๊กอะนะโอเค
ช่าง ช่างไม่ซ่อมแล้วช่างไม่ซ่อมแล้ว
มา ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปตรงจุดแดงอะนะคะ เพราะว่าตรงนี้ความเร็วผม ผมกด ดับเบิลยู ปล่อย ดับเบิลยู ปล่อยนะ ผมไม่แบบสุดนะ เพราะตรงนี้มันยังเหินแบบ เหินยังเห็นไหม เดี๋ยวมันแบบนั่นได้ ตอนนั้นผมมา มาปกตินะทุกคน เหินไปนู่นเลยใช่ไหม stang ตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆ มันเหินไปนู่นเลยอะ มาพร้อมทุกคน
ไปที่ภูเขาแล้วล่ะ
เนี่ย สาม สอง หนึ่ง ไป มาดูกันครับว่าคันนี้ความเร็วมากสุดมันเท่าไหร่นะครับ
เลย โอ้ยสามร้อย
โอ้โห แรง แรง
สามร้อยสามร้อยสี่ร้อย
สามร้อยหกเจ็ดแล้วสามร้อยหกเจ็ดแล้วสี่ร้อยไหม เราจะพิชิตสี่ร้อยไหมสี่ร้อยสี่ร้อยครับสี่ร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยเถอะสี่ร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อยดิสี่ร้อยสี่ร้อยครับสี่ร้อยสี่ร้อยดิสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยดิสี่ร้อยเออสี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วโอเค
สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วโอ้ย
คันนี้นะครับมากสุดสี่ร้อยนะครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเรื่องอะไรเนี่ย
โอเค <laughs> เอาคันนี้มากสุดสี่ร้อยนะครับทุกคนโอเคนั้นเราจบคลิปตรงนี้เลยดีกว่าถ้าคลิปนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์นะคะทุกคน
เออตายเออตายยังตายยังตาย
เขาหาเรื่องไงนะทุกคนโอเคเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายแล้วคลิปหน้าอยาก โปรดรอติดตามนะคะถ้าถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยช่วยก่อน
<laughs> มีชีวิต <laughs> โอเคเจอบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับผม
โอ้โหตาย